สำนัก ราชเลขาธิการนะคะ แล้วก็สร้างบ้านในวันนี้นะคะพร้อมกับเงินทุนประกอบอาชีพ เรียนเชิญท่านผู้ว่า
เจษฎากรมามีในวันนี้ อำเภอวชิระ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 150,000 บาท
การ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ต้องขอขอบ มาเยี่ยมเยียนอำเภอวชิระบารมีและก็
พระชนมพรรษา นะครับ 82 พรรษาของพระองค์คิดว่าทั่วประเทศเราทุกชุมชนหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประธานศูนย์อปพลอีกแล้วก็เรื่องอปพลอีกลืมไปนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ก็เลยมีจดหมายนะครับไปถึงพระองค์ท่าน ส่วนพระองค์ทั้งสองส่วน นะครับทั้งส่วนที่เป็นเงิน 50,000 บาท แล้วก็ส่วนที่สร้างที่อยู่อาศัย
ท่านสุรชัยขันนาสาประธานในพิธีได้เปิด
จิตใจที่เข้มแข็งสามารถต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ
ทหารบกเพชรบูรณ์ท่านพันเอกดุสิตปุระเสานะคะ ค่ะเสาอยากได้ภาพนะคะอีกครั้งหนึ่งก้มนานๆนิดนึงค่ะ ที่บ้านพระราชทานนะคะซึ่งเป็นป้ายบ้านเลขที่นะคะให้กับกรมีความดีใจนะคะ เป็นอย่างมากนะคะที่ได้รับมอบบ้านแล้วก็ ต่อจากนั้นนะคะเป็นการมอบสิ่งของของ เป็นวันที่ครอบครัวกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ค่ะ พระบรมราชินีนาถจำนวน 100,000 บาทนะคะ ก็สร้างความลำบากให้กับครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง นะคะ ประกอบกับนางมวลเองนะคะแม่ของ เดี๋ยวเชิญน้องเจษฎากร
ชินาถทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานความเป็นอิฐเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึก
ค่ะเดี๋ยวเชิญ น้องนะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ
สายตาเลือนลาง 2. นางสาวมวลบุญเฉย